น้องมีครับ
แบตหมดนั่นแหละ
กลับบ้านปะลูกปะ
บอกครับ
กลับบ้านครับ
บอกครับ
โดนเราได้ลูก
บอกครับ
เป็นหยังคือบ่อยากกลับ
อยากได้เมียครับ
อ้าวอยากได้เมียจังได้เกิดมือว่านนี่นึงลูก ใหญ่ก่อนจังได้เมีย เข้าใจบ่ครับ กลับบ้านเนาะ
บอกครับ
ปะกลับบ้านปะ
อืม
เอาเป็นหยังคือบ่กลับ
อยากได้เมียครับ
อยากได้เมีย มักผู้สาวติลูก มัก
แม่ครับ
มักคนใดครับ
มาคนเสือแดงครับ
เสื้อแดงเสื้อขาวบ่มักติ
บอกครับ
เนี่ยมึงดูเสื้อขาวไหม
บอกครับ
มักบ่ เสื้อเหลืองสาวเสื้อเหลืองมักบ่สาวเสื้อเหลือง
บอกครับ
มักบ่ลูก
เท่าแล้วครับ
<laughs> มักคนใดก่อนมักคนใด
มาคนเสือแดงครับ
เสี่ยวไปหยัง
เดี๋ยวไปนอกกอดครับ
นอนกอดแม่บ่ได้ติลูก
ก็สั่งเอาได้เสียว่าครับนอกกอดที่แม่สีเพิ่มนอกกอดผู้สาวยี่สิบหนึ่งครับ
โอ้ยกะสิให้นอนกอดอีแม่หน่อยมือแท้อีแม่ก็บ่เอาแล้วเนาะ มักสาวใดลูก
มักสาวเก่งครับ
มักสาวเจน ไหนคนใดสาวเจน
นี่ครับ
เสียอีแม่เฮ็ดจังใดแม่นี่มักสาว
เอาเงินไปให้เขาแทงครับ
เสียเงินไปให้ผู้ใด
เอาไปให้พี่เก่งครับ
เสียเงินให้เขาเฮ็ดหยัง
เอาก็มาเขาเด็กครับ
อ๋อ เสียอีแม่ซื้อเขาติลูก
เองครับ
ถามถามแม่เขาเบิ่งดูแม่เขาสิขายบ่แม่ผู้สาวสิขายบ่ ถามเบิ่งดู
มีขายบ่ครับ
สิซื้อจักบาท
ซื้อ สามมุกบาท
ซื้อ
สามสิบหกบาท เอาคืนแน่จักสี่สิบซะ
เออ กระจายลอยลอย
โอ้ยใจอร่อยแม่ใจค่าอาหารลูกว่าได้ใจค่าผู้สาว
ก็ใส่ ที่ เอา ใจเป็นพักเลยครับ
โอ้
ปาด
คือสปอร์ตเถอะเนาะ
ใจเป็นพันเลยจ้ะลูกเงินผู้ใด
แม่เพื่อนครับ
อ๋อเขาเสียเงินไหนเติมน้ำมันเมียบ้าน
ก็ตังลอยแท่งครับ
ต่อเพิ่นดูลูกเพิ่นขายบ่ร้อยหนึ่ง
จักบาทก่อน
พันจักบาทครับ
เว้ย พันหลายบาทอยู่แล้วจะพันหาจะไป
ไปแต่
เพิ่มอีกแน่ ได้บ่พันหาแม่กวงบ่อื่นเงิน
ลอยล่ะครับ
ร้อย
อืมต่อลงในลูกแม่บ่มีเงิน
บ่เอาเป็นพันสิเอาเป็นร้อย เอาเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
มันจังบ่แพงเดี๋ยวสิว่าได้ น้ำมันไปเติมรถเมียบ้าน
โอ้ยเนาะ บ่มีน้ำมันบ่ลูก
แม่เดี๋ยวสิว่าได้
ที่แม่อีเติมให้ดอกลูก
เดี๋ยวสิว่าได้เอาเงินไปจ่ายค่าน้ำมัน
โอ้ยเนาะมาดีตัวลูกเคยเดี๋ยวเนาะบัด
อืมอยากได้เมีย
เอาเอาเอา
บักลาใหญ่ก่อนจังมาซื้อก็ได้ดอกลูกเดี๋ยวใหญ่แล้วอีแม่มาขอเพิ่นให้เนาะ
เออ
บอกครับ
น้องอามีครับ
เสาร์มื้อนี้อีหลีติเดี๋ยวนี้
บอกครับ
เสี่ยวมื้อนี้อีหลีติได้ได้เสี่ยวผู้ใดถามเขาดูเขามักบักลาบ่ลูก
เอา
ถามผู้สาวเบิ่งดูผู้สาวสิเมียนำบ่
ถามดู
ถามเบิ่งดูกันนะลูกคันเขาเมียนำอีแม่จังสิซื้อให้
พี่เก่ง พี่เก่งครับพี่เก่งสีอะไรมาครับ
เอาหันหน้าไปโลดดีๆกันนะเนาะ
บ่ต้องอยากอายไปถามเขาดีๆตัวลูก
แต่
ครับ
หันหน้าเบิ่งดู
พี่เก่งครับพี่เก่งสีอะไรมาครับ
ถามแม่ก่อน
ถามแม่ก่อนว่าสลูก ถามดูแม่เขาสิให้เมียนำบ่
แม่ แม่ อืม แม่นี่อะไรมาครับ
เอาอีหลีนี่ ฮักแท้บ่
สิเอาไปหยังสิเอาไปหยัง
เอาแท้ๆบ่
เดี๋ยวไปนอนก่อนครับ
เมีย กอดแม่ก็ได้
เดี๋ยวบ่
บ่ครับ
โอ้ย ไปสั่นไปจูงเอาเขาขึ้นรถขยักเมียมาคนใด